สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mister Burning นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสุดยอดแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็คืออ่าน้องกรณ์นะครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวจ้ะชื่อกรณ์นะคะนามแฝง Kornnaill ค่ะแยกกันเอ่อภาคเป็นน้อง Tails นะคะในเกม Sonic Colors
น้องกรณ์ภาคอ่า Tails มาตั้งแต่ Sonic Adventure หนึ่ง ตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้นะครับผม วันนี้เรามากับเกม Sonic Color นะครับเวอร์ชัน Ultimate Edition นะครับ เวอร์ชัน Ultimate Edition นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ Remaster ได้ลง พี ซี อ่า Xbox นะครับ Xbox One เออ Xbox One แล้วก็อ่า พี เอส สี่ พี เอส ห้า นะครับ แล้วก็ Nintendo Switch ครับผม ก็เรามาดูอะไรใหม่ๆกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ เรามาที่ Setting กันก่อนนะครับ คือภาคนี้ผมแล้วตอน Early Access นะครับ อ่า มีอ่า Option นะครับผม เราไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเราเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ โอเค แล้วก็มี Customizer ตัวละครนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนถุงมือหรือว่าอืมเปลี่ยนถุงมือได้ เปลี่ยนถุงมือ เปลี่ยนรองเท้านะครับ ซึ่งเราจะใช้ Original นะฮะ อ่า มันเปลี่ยนออร่าได้ด้วยนะ ก็คือแบบจะมีอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเหมือนในหนัง โอเค ทุกอย่างจะใช้แบบปกติหมดนะครับ แล้วก็มีเอ่อ record นะครับ อุ้ยอย่าไปดูเลยทุเรศนะ <laughs> โอเค เล่นเล่นไปแล้วแต่ก็แล้วก็ไม่อยากให้ดูเพราะมันมันทุเรศนะฮะ แล้วก็มีระบบ achievement เพิ่มมานะครับ เราเล่นไปครบแล้ว แต่ว่า โอเค เราจะมาเริ่มเล่นใหม่นะครับ ตั้งแต่ต้นเลย
Sonic Colors ผจญภัยสวนสนุกแห่งดวงดาว
Take off at the speed of sound. Bright lights and colors all around. I'm running wild, living fast and free. Got no regrets inside of me. Not looking back, not giving up, not letting go. I'll keep on running. I'm gonna reach for the stars. Although they might be far, I'm gonna find my way. And take a chance on today. The sky was stars so bright, the colors feel so right. I've never felt like this. I'll keep on running. The sky was stars so bright, the colors feel so right.
Just take my hand, we're gonna reach for the stars tonight. Tonight.
โอเค ด่านแรกนะครับ อยู่กับ Tropical Resort นะครับ ด่านแรก <coughs> มีความหน่วงๆบ้าง อ่า โอเค มาแล้ว
โอ้ภาพสวยมากเลย
ใช่ไหม อันนี้ remaster มาภาพสวยมาก คือแบบเรายังตกใจเลยนะฮะ โอเค ระบบ boost ระบบ อ่า นู่นนี่นั่น โอเค เหมือนเดิม เก็บ
อันนี้เล่นโชว์กันสดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เล่นโชว์กันสดๆเลยนะครับ เราจะ จริงๆจริงๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมก็เล่นสดตลอดเวลาฮะ แล้วแล้วมันก็ห่วยออกมาตลอดเวลาเลย น่าเกลียดมาก
ว่านะ
แบบบางทีแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคกับ rank ที่ได้สักเท่าไหร่ มันมันน่าเกลียดมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นใหม่เล่นใหม่ ยังมีโอกาสอยู่นะคะ
โอเค เออนี่มีวันนี้มีน้องกรณ์มาให้กำลังใจนะครับ มี Tails อยู่ข้างกาย
เย้
รู้สึกดีมาก
คู่หู
ใช่แล้วกูหู เราไปกันเลยนะครับ เมื่อกี้เหมือนเป็น trick นะโอเค ปึ๊บ ตัวเกมทำออกมาได้ดีมาก คือแบบ ไม่นึกว่าจะ remaster ภาคนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็แบบเห็นมัน อ่ะ มันอยู่ในกระแสจัดว่าผมถือว่ามันเป็นเกมใหม่นะครับ เพราะว่า มัน มัน มันขายในปีใหม่ ขายในแพลตฟอร์มใหม่ด้วย
อืม
เพราะว่าเกมนี้มันหลายคนมันไม่ได้แตะนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องที่จับต้องยากนิดนึงสำหรับบางคนนะครับ
อืม
อืม โอเค
อันนี้คือตอนภาครู้สึกว่าแบบ
อ่ะนั่นไงเห็นไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเทลส่งมาใหม่นะคะ
เออโอเค
ไปต่อไปต่อ
โอเค เมื่อกี้ก่อนว่าอะไรนะ โอเค โอเคครับยังจำ
แล้วเมื่อกี้กำลังจะพูดว่ากำลังจะพูดว่าตอนที่ภาคอะรู้สึกว่าภาพสวยมากจริงๆแล้วก็อยากรู้ว่าแบบในเกมก็จะทำสวยได้ขนาดนี้ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
อืมแต่พอมาเห็นว่าได้ดูที่เล่นแล้วก็แบบสวยพอๆกันเลยใช่แบบฉาก
โอเค ว้าว อืมอืม โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ด่านแรกน่าอับอายมาก โอ้ชิต โอเค เราสามารถเล่นตรงระหว่างที่อืมรอได้นะครับ ไม่ ขอหัว Tails โอเค หัว Tails นี่มันคืออ่าพลังชีวิตนะครับ ก็คือเหมือนกับ life ของเรานะครับ คืออย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ อ่า Tails มันบินลงมาช่วยเราใช่ไหม อืมเป็น
อืม
life ของเรานะครับ คือมันเป็นระบบใหม่จริงๆ แล้วตอนแรกมันจะหล่นลงไปเลย แล้วอีกอย่างความพิเศษของเวอร์ชันนี้ก็คือมัน save เหรียญให้เราด้วยครับ วงแหวนของเรา
อื
จากที่เห็นนะ มันไม่หายฮะ
ม
เจ็ดสิบแปด เท่าเดิม อะไรประมาณนั้นเลย โอเค เราต่อด้วย X สองนะฮะ <coughs> นวลมาก ดูดิ ชอบโมเดลมากทำสวย โอเค แล้วความประทับใจของคุณกรณ์เป็นไงบ้างฮะ ตอนเวลานี่ อืมตอนภาค
คือก็รู้สึกว่าอ่าภาค Colors อันเนี้ยมันสะท้อนหลายๆอย่างมากเลยแบบนอกจากเรื่อง ซี จี แล้วก็คือสิ่งที่กรชอบก็คือมันเด่นมากเรื่องมิตรภาพแล้วก็แบบความธรรมชาติของตัวละคร ใช่คือใช่ตอนภาคไปรู้สึกแบบรู้สึกอินไปด้วยอะรู้สึกเหมือนแบบอยากจะมีคู่หูไปด้วย
ใช่ไหม อืม
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหม ตอนเด็กมันแบบทั้งเกรียน
ก็คือ
ทั้งขี้บูลลี่ ทั้งอะไร <laughs> แต่ละอย่าง
เออ
เยอะแยะ แล้ว Tails ก็จะแบบน้องก็จะเป็นเหมือนตัวตบมุกแล้วก็คอยจะแบบไอ้นี่ให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
ใช่ ใช่ความธรรมชาติของมันก็คือแบบเป็นตัวละครที่แบบไม่ได้แบบนี้ perfect จนเกินไปเกินไปก็คือแบบมีตลกด้วยแบบเวลาอยู่ด้วยกันก็ดูเกรียนๆดีชอบชอบ
อืมใจใจใจดีดี รู้สึกโอเคมากผมแบบมาที่อ่าอ่านบทที่เพื่อนให้มาคือแบบ มันมันมันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่ฮามากฮะ <laughs> แบบ นี่เองแปลอย่างนี้เลยเหรอะ <laughs> สุดยอดมาก โอเค ตอนนี้เหมือนเราจะทำอะไรไม่ได้นะฮะเรายังไม่มีพลังนะแล้วความความพิเศษของภาคนี้นะฮะคือการที่เราได้ใช้อ่าพลังเอเลี่ยนนะครับ อ่าเราจะสามารถดูดพลังเอเลี่ยนพวกนี้มาเป็น boost แล้วก็จะมีพลังอย่างอื่นๆโอ้ วงแหวนแดงข้างหลังนั่น ฉันลืมเก็บ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> แย่มาก โอเคได้ B B B แปลว่า B bird นกฮะ ถือว่าไม่ใช่เรื่องแย่เลยฮะ
B B แปลว่า best
อ่าโอ้ย
แปลว่าที่สุดยืนหนึ่ง
เจ๋ง โอ้แปะมือเลยเพื่อน
<laughs> คู่หู
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สุดยอดสวนสนุกแห่งหมู่ดาวอันน่าทึ่งของ Eggman สถานที่ที่คุณจะสามารถสนุกไปกับดาวเคราะห์ทั้งห้าดวงด้วยราคาเดียวเท่านั้น
หมอนั่นนี่หลงไหลในเสียงตัวเองจริงเลยนะ แต่ครั้งนี้ฉันต้องยอมใจจริงๆว่าเจ้านั่นทำได้เจ๋งมาก ฉันว่าญาติๆของเขาต้องอยากมาที่นี่แน่นอน
ไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ แต่ฉันไม่แน่ใจแล้วว่าเรามาทำไม ที่นี่ดูไม่มีพิษอะไรเลยนะ
ก็เพราะว่า Eggman กับการสร้างสวนสนุกลับๆขึ้นมา ก็เท่ากับแผนชั่วร้ายที่มากำจัดเราไง แต่โชคดีหน่อยที่เจ้าหมอนั่นซ่อนไม่ค่อยเก่ง
ใช่เลย คงจะยากแหละที่จะมองไม่เห็นสวนสนุกลอยฟ้าขนาดยักษ์ลอยบนอวกาศล้อมรอบไปด้วยดาวเคราะห์แบบเนี้ย เป็นแผนชั่วร้ายเหรอ ไม่รู้สิ
ว้าว
ว้าว
จะแผนหรืออะไรไม่รู้หรอกนะ แต่เห็นวิวตรงนี้แล้วฉันโกรธไม่ลงจริงๆแฮะ เขาบอกได้เลยว่าที่นี่มันงามตามากๆ แต่ฉันแปลกใจว่าทำไมพวกเราถึงแอบขึ้นมาง่ายขนาดนี้
อ๋อ ก็ไม่อยากพูดหรอกนะว่ามันง่ายขนาดนั้น
สวัสดีเหล่าผู้ร่าเริง รัดเข็มขัดให้ดีเพราะว่าสุดยอดลิฟต์อวกาศเร่งเครื่องความเร็ว ของ Eggman จะนำพาคุณไปสู่ดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ของห้วงอวกาศแห่งความสนุก
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าใครมันจะซื่อบื้อทิ้งกุญแจไว้ในยานลำนี้ได้ มันเหมือนกับว่า Eggman จงใจให้เราแอบเข้ามาที่นี่แล้วทำลายที่นี่ยังไงอย่างนั้นเลย
มันเคลื่อนที่ได้เร็วเป็นบ้าไปเลยนั่นเนี่ย
นี่เร็วแล้วเหรอเนี่ย
สวนสนุกแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นทั้งหมดจากความรู้สึกผิดของกระผม ที่เคยได้ทำไว้ในอดีต และที่แห่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแผนการชั่วร้ายใดๆ ไม่มีเจตนาจะกระทำความผิดอย่างแน่นอน
อ๋อ ค่อยโล่งอกหน่อย
โอ้ แค่คิดถึงมันก็ทำให้หัวฉันอยากจะ ฮะ
อีห่ามานี่เลยเจ้าพวกเอเลี่ยน
ชิปเสียงของนายค้างที่โหมดคาวบอยอีกแล้วนะ หยุดพูดแล้วไปจับเอเลี่ยนนั้นมาซะ
ได้เลยคู่หูมานี่เลยพวกตัวกระเปียก กลับมานี่กลับไปฉันจัดแกซะดีๆอ่ะเดี๋ยวเราได้เห็นดีกันแน่ ฉันมาดินี่มันเหมือนโรดิโอเลยให้ตายสิ
ฉันเองก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แต่ฉันมั่นใจว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแน่
ฮะ
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ ว้าว
Speak with your heart, yeah.